สวัสดีค่ะ พบกับมาดามณัชนะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงประจำวันเกิดนะคะสำหรับประจำปักหลังของเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ เรามาถึงผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ มาดูว่าผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักหลังนี้ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภจะมีไหม และตัวเลขนำโชคคือเลขอะไรก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะ ว่าเป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใด ไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์มาดามด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามใครสนใจอยากจะเช็คดวงกับมาดามอย่างละเอียด ช่องทางการติดต่อเข้าไปที่เพจของมาดามค่ะ ดูดวงไพ่ยิปซี by มาดามณัช ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะคะสำหรับใครที่มีคำถามน้อยนะคะ แล้วอยากที่จะดูแค่หนึ่งคำถามสามเอ่อหนึ่ง สอง สามคำถามหรือห้าคำถามนะคะ ไม่อยากที่จะคุยยืดเยื้อ เรามีแบบพิมพ์ตอบนะคะสามคำถามหนึ่งร้อยห้าสิบเก้า สอง ห้าคำถามสองร้อยเก้าสิบเก้าบาท หรือใครอยากที่จะโทรพูดคุย เพราะว่าจะได้ซักถามได้อย่างละเอียดก็มีแบบครึ่งชั่วโมงและหนึ่งชั่วโมง เข้าไปดูใน inbox ในเพจของมาดามนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ในช่วงปักหลังนี้ การงานก่อนเนาะ เรามาเริ่มที่การงานก่อนว่าการงานของผู้ที่เกิดวันจันทร์ในปักหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ อืม การงานผู้ที่เกิดวันจันทร์ อ้าว นะคะ การผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ การงานเนี่ยถือว่ายังต้องเหนื่อยยังต้องลำบากอยู่นะ ในที่นี้ถึงแม้คุณจะเหนื่อยยากลำบากยังไง หรืออาจที่จะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นจากการทำงานของคุณ คุณต้องดิ้นรนฝ่าฟันสร้างชื่อเสียงด้วยตัวคุณเองนะคะ ถามว่ามีคนช่วยไหม มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนคุณ โดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายนะคะ คอยส่งเสริมสนับสนุนผลักดันคุณ หรืออาจที่จะมีการประชาสัมพันธ์บอกต่อแบบลับๆให้นะคะ แต่ในที่นี้ถึงแม้จะมีคนช่วยเหลือและสนับสนุนคุณก็จริง คุณต้องเหนื่อยด้วยตัวคุณเองถึงจะสร้างชื่อเสียงให้ตัวคุณได้ เพราะว่าการที่ช่วยเหลือจากคนอื่นเนี่ยก็เพียงแค่คำบอกต่อแต่สิ่งที่จะนำพามาให้คุณเนี่ยมีลูกค้าหรือมีคนรู้จักคุณเนี่ยได้มาก มันอยู่ที่ตัวของคุณเองว่าจะดิ้นรน กระเสือกกระสนขวนขวายมากน้อยแค่ไหนนะคะ ถ้าเกิดว่าขยันมากพยายามโปรโมตตัวเองมากๆ คนก็จะรู้จักคุณมากขึ้นนะคะ เพราะในที่นี้เขาบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงได้ คุณมีโอกาสที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่าสำหรับใครที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะได้ก้าวหน้าได้ แต่จะก้าวหน้าและมีชื่อเสียงได้มาจากความสามารถของตัวคุณเองล้วนๆนะคะ ถึงแม้คนผลักดันก็ผลักดันแค่เพียงได้แค่เพียงบางส่วนเท่านั้นเอง ทีนี้มาดูถึงเรื่องการเงินบ้างนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ <coughs> อืม ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ การเงินถามว่าดีไหม การเงินมีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามานะคะ มีโอกาสที่จะได้รับเงินก้อนใหญ่ หรือมีโอกาสที่จะได้ประมูลงานใหญ่ๆได้ หรือได้ได้โครงการใหญ่ๆนะคะ จากการที่เรียกว่าเราต้องรู้จักทำตัวให้น่ารักเข้าไว้อ่อนน้อมถ่อมตนเข้าไว้ อย่างที่บอกล่ะค่ะนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน เพราะฉะนั้นคุณมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนโต แต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เองเนี่ย ถึงแม้จะมีเงินก้อนโตเข้ามา ได้ ได้เงินเป็นกอบเป็นกำ แต่คุณก็มีเรื่องที่จะต้องเสียเงินออกไป เพราะฉะนั้นสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้ระมัดระวังอีกอย่าง จะมีคดีความเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามา ใครที่ไปค้ำประกันคนอื่นไว้ ก็ระวังว่าจะได้รับความเดือดร้อนจากการที่เขาไม่ได้ผ่อนต่อ เขาหยุดส่งนะคะ คุณก็จะต้องติดร่างแหไปกับคดีความอันนั้นด้วยแล้วสำหรับใครที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เป็นแคชเชียร์หรือทำงานอะไรเกี่ยวกับระบบการเงิน ดูแลและตรวจสอบให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ คุณอาจจะมีคดีความตรงเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ด้วยนะคะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ให้ระมัดระวังเรื่องเงินเงินทองทองให้มากๆนะคะ ทีนี้มาดูถึงว่าสำหรับเอ่อความรักกันบ้าง คนโสดว่าเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้ <coughs> อืม ความรักสำหรับคนโสดในช่วงนี้นะ ดูจะหงอยหงอยเหงาเหงาเงียบเงียบไปก่อนนะคะ ยังไม่มีใครเข้ามานะ เพราะฉะนั้นน่ะเงียบไปก่อนหงอยไปก่อนก็ไม่เป็นไร เราเป็นคนมีเสน่ห์ มันก็เรียกว่ามีคนผ่านไปผ่านมาแหละ แต่ยังไม่เจอคนที่ถูกอกถูกใจ และก็ยังไม่ไม่เจอคนที่จะจริงใจเข้ามา เพราะฉะนั้นอยู่เป็นโสดไปก่อนนะ สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ มาดูว่าสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วในที่นี้เป็นอย่างไรความรักของคุณนะคะ ความรักของคนมีครอบครัวแล้วในที่นี้นะคะ อาจที่จะเจอเรียกว่าได้คู่ที่ถ้าใครที่คู่เป็นผู้ใหญ่กว่า หรือมีความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่ บอกได้เลยว่าคู่ของคุณช่วงนี้จู้จี้จุกจิก เจ้าระเบียบกับคุณเหลือเกิน อาจจะขี้บ่นกับคุณ อาจที่จะเขาต้องการที่จะพัฒนาคุณให้คุณดีขึ้นนะคะ ในที่นี้คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าหงุดหงิดไม่ค่อยพึงพอใจกับสิ่งที่ เขามาจู้จี้จุกจิกคุณมากเกินไป หรืออาจจะบ่นนู่นบ่นนี่มีการตำหนิเกิดขึ้นมากๆ แต่ ตำหนิเพราะรักนะคะ ต้องบอกก่อนนะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์นะคะ ทีนี้มาดูถึงเรื่องสุขภาพกันบ้าง ผู้ที่เกิดวันจันทร์สุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วง ครึ่งครึ่งเดือนเอ่อปักหลังนี้นะคะ ของเดือนตุลาคม สุขภาพจริงๆ เอาจริงๆแล้วก็ถือว่าแข็งแรงดีอยู่นะ แต่ให้ระวังเกี่ยวกับช่องปากนะคะ ช่องปากอาจจะมีกลิ่นปากหรือคอเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อเวลาเราจะไปพูดไปคุยไปติดต่ออะไรกับใครเกิดขึ้นเนอะถ้าเรามีกลิ่นปากมันก็ไม่โอเคนะ เพราะช่วงนี้ก็ให้ระให้ระมัดระวังมันเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ อมลูกอมก็ได้ที่มันมีกลิ่นที่เวลาพูดออกมาแล้วมันแลดูสดชื่น เพราะฉะนั้นถือว่าสุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะคะ แต่นอกนั้นแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับช่องปากอาจจะมีแผลในปาก หรือว่ามีกลิ่นปากออกมาก็ได้นะคะ ก็ทีนี้มาดูถึงเรื่องโชคลาภกันบ้างนะคะสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์มีเกณฑ์มีโชคลาภไหมเอ่ยนะคะ อืมผู้ที่เกิดวันจันทร์นะ ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่เขาเรียกว่าคุณมีเซนส์พิเศษ อาจจะได้โชคลาภมาจากลางสังหรณ์หรือว่าเซนส์ของคุณนะคะ รู้สึกว่างวดนี้ฉันจะถูกหวยแหละอะค่อยซื้อ รู้สึกว่างวดนี้มันเหมือนไม่มีโชคลาภเลย อย่าไปซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นโชคลาภของคุณจะมาจากลางสังหรณ์หรือความฝัน หรืออาจที่จะมีความรู้สึกว่ารู้สึกว่าเลขนี้มานะ รู้สึกว่าเลขนั้นมานะ ให้ซื้อเลขตามความรู้สึกแต่มาดามก็มีตัวเลขนำโชค ให้สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์เอาไว้เป็นไกด์ไลน์นะคะ ซื้อก็ได้ไม่ซื้อก็ได้ แต่ถ้าซื้อแล้วถูกก็ทัก คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ มาดามจะได้มีกำลังใจที่จะจัดทำต่อห่างหายไปงวดหนึ่งต้องขออภัยด้วยนะคะ ตัวเลขนำโชคผู้ที่เกิดวันจันทร์ มาดามจะให้ทั้งหมดห้าหมายเลขนะคะ ไปจับคู่กันเอาเอง แต่ส่วนใหญ่แล้วก็จะเข้านะสามตัวบนล่างก็มีมานะคะ แล้วก็สองตัวทั้งบนทั้งล่างก็มีเข้ามา แล้วแต่ว่าดวงของวันไหนจะมีโชคมีลาภกันนะคะ ตัวเลขนำโชคสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์มีสามศูนย์สี่สองแปดนะคะ ตัวเลขนำโชคใครเขียนว่าตัวเลขถูกอกถูกใจก็ไปซื้อถ้าไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้เป็นวิทยาทานกันนะคะ ก็จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกันไว้นะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้แจ้งเตือนว่ามาดามไลฟ์แล้วนะคะ แล้วอย่าลืมแชร์ออกไปเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ